กลับมาแล้วค่ะพวกเราสี่คนนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิ
น
น
มาเริ่มเลยมา อะไร อะไร บอกให้เริ่มบอกให้เริ่มทำรายการมีบางคนเริ่มหา
จะดีเหรอ
ยังไม่ได้ทำงานเลยมาหาเป็นดาวเป็นเดือนเมื่อคืนมันทำอะไรมาบอกมา
เมื่อคืนไม่ค่อยได้นอน
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
หัวสะกิดทั้งคืนเลย
รุ่นนี้ยังมีอย่างนั้นกันอีกเหรอฮะ
นูเขาปวดคอไงต้องลุกมานวดให้มัน รู้นะคิดอะไรกันอยู่อะคิดอะไรกันอยู่
แต่ก็พูดไส้คิดเลยอ่ะ
คิดไหม
คิดค่ะ
ถ้าได้กาแฟร้านนี้เข้าไปณจังงังยังไงก็ตื่นขอต้อนรับแม่โอบค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อ
สวัสดีกาแฟอย่าลืมโอน
มาค่ะ มาค่ะ มาพร้อมสมุนนะคะแม่ขา
เฮ้ย สวัสดีจ้าอบจ้าเกี่ยวเหรอคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
เกี่ยวค่ะแม่ค่ะ
ออกมาทุกวันได้ไหมอ่ะ
หวังผลประโยชน์นะ
ดีใจ ดีใจที่เชิญไปน้องรับคำเชิญ
ดีใจที่ได้มาค่ะ
โอบของพี่เนี่ยมันมีสองอัน
อ่ะใช่
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นชา
ในฝั่งหนึ่ง
อันนี้เป็นนม
แล้วเอาเวลาดูได้ดูสองอันนี้ไหม
แม่กินแม่ หรือแม่เลือกทีละฝั่งก็ได้แม่
เดี๋ยวค่ะนะกาแฟอร่อยมาก
โอ้ย
อร่อยมากๆแล้วก็เหมือนรู้นะว่าเรากินรสนี้อ่ะไม่หวานอ่ะ
จากที่โง่ๆเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
กินชาของโอเข้าไป
เป็นไง
แม่คึกเป็นมา
คุณผู้ชมเราพักเรื่องชาไว้ก่อนดีไหม ไม่งั้นก็จะดีดกันอยู่อย่างนี้ เอาธุรกิจเลยคุณ
ค่ะ
มีกี่
ขา
ตอนนี้เริ่มจากธุรกิจแรกของเราก็คือร้านกาแฟนี้ที่โอสคอฟฟี่ค่ะเปิดมาตั้งแต่ปี
ธุรกิจ ร้านกาแฟ
โอสคอฟฟี่
2006 แล้ว
อ๋อเปิดนานแล้วเหรอ
เปิดนานแล้วแล้วก็มีบริษัทชื่อนางแมวป่านางแมวป่าเนี่ยทำเป็น online marketing แล้วก็ทำรายการทีวี
อืม
ใดๆเป็น marketing เป็นเอเจนซี่ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดพี่ไม่ใช้ทีมนี้แล้วเนี่ยพี่มาใช้
มาเลยมาเลย เมื่อ 3 ปีที่แล้วปอก็ต่อยอดจากร้านกาแฟมาทำเป็น Product ชื่อโอบโซฟ
อืม
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ skin product สบู่มาม้อย
สามธุรกิจแล้วนะสาม
ค่ะ
ค่ะ
สามแล้วอ่ะ
ธุรกิจแล้วนะ
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วหุ้นกับป้าตือทำผลไม้นำเข้าจากญี่ปุ่น
นั่นผลไม้นี่คือชื่อว่า
วัดเทียเตอร์
อ่
เทอร์
ค่ะเริ่มจากปอกับป้าตือเป็นไปทำงานกัน งานนั้นเนี่ยเอาเกษตรกรจากญี่ปุ่นมาเปิดร้าน
โอ้ย
แล้วพอเราชิมอุ้ยมันอร่อยอ่ะ
ดิวเลยดิว
ดิวทีนี้พอดิวปุ๊บพอดิวกับเกษตรกรว่าเราไม่อยากรับมาจากตลาดอ่ะ
ค่ะ
เราอยากไปที่ฟาร์มเขาแล้วเลือกที่ดีสุดเข้ามาได้ไหม
โอ้โอ้โอ้
ค่ะ
ก็เลยไปคุยกับทางรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งเขา support farmer เขาอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เขาก็ suggest ปอกับป้าตือเลยว่า
ดู
ถ้าจะองุ่นต้องไปฟาร์มนี้
อืม
เราต้องบินไปจองสมมติว่าตุลาได้ผลเนี่ยเราไปกุมภาละ
อืม
หนูไปชี้ไว้เลย
เพื่อไปที่ฟาร์มหนูเอานี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ถึงเวลาเขาส่งมาให้เรา ดังนั้นเนี่ยสมมติว่าเขาตัดปุ๊บ2 วันจะมาถึงเมืองไทยแล้วเราส่งต่อเลย
โอ้สดสด
จะไม่ต้องไปผ่านใช่เรา
จำนวนจำกัดไหมคะ
สดสด
จำกัดมากอย่าถามเรื่องกำไรเลยนะคะ กำไรจำกัดกว่าจำนวนอีก ฟาร์มหนึ่งองุ่นมันมีแค่4ต้นพี่หนุ่มแม่
ใช่
มันมีมา7พวงพอมาถึงปุ๊บ
เพราะเขาเลี้ยงให้มันอร่อยแค่พวงเดียว
ใช่
ส่วนมากคนจะรู้จักหนูในฐานะเบื้องหน้าแต่
เบื้องหน้า
ใช่
จริงๆหนูทำเบื้องหลังมาก่อนใช่ไหมลูก
หนูทำเบื้องหลังจริงๆหนูจิตวิญญาณหนูเป็นคนเบื้องหลัง
อืม
พอทำงานแรกในชีวิตก็คือเป็น casting
อืม
ของบริษัท GDH ก็คือหับโฮหินที่ทำโฆษณา
ทำอะไรบ้าง
ตอนนั้นโจทย์คือแดจังกึมดังมาก ปอต้องทำหน้าที่หาผู้หญิงเกาหลีที่หน้าเหมือนแดจังกึม มาถ่ายโฆษณาบะหมี่ยี่ห้อหนึ่ง
โอ้โห
และโจทย์ของลูกค้าคือต้องเป็นคนที่ไม่เคยออกทีวีมาก่อน
โอ้
พี่
แล้วหนูจะไปหายังไงอะ
เรานั่งมอเตอร์ไซค์จากสุขุมวิท39ไปรอที่โบสถ์คนเกาหลีอ่ะ แล้วไปยืนอย่างเงี้ย
นั่งดูเลยเรียงเลย
ใครหน้าเหมือนแดจังกึมวะ แล้วพอเจอคนหน้าเหมือนแดจังกึมก็ต้องไปคุยกับเขาให้เขามา cast ใครจะมา หนูก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์จากที่โบสถ์ไปที่จตุจักร ใครหน้าเหมือนแดจังกึมวะ กว่าจะ cast คนหน้าเหมือนแดจังกึมมาได้เนี่ยคือ
ด้วยหน้าที่นะเนี่ยอาชีพหนูได้วันเท่าไหร่ได้รายวัน
นี่คืออาชีพ 300นะจ๊ะ
จริงไหมเนี่ย
แต่ตอนนั้นมันสนุกมากเรารู้สึกว่าแบบเราจะต้องทำให้ชิ้นเวลาเราเห็นงานที่เราอยู่เบื้องหลังมันแบบ คนนี้ฉันหามาอย่างเงี้ย
ภูมิใจ
ใจ
เนาะภูมิใจเนาะ
ภูมิใจ
ใจ
ทีนี้นะในฐานะที่โอบนะโอบเป็นแบบว่า
ค่ะ
casting ทีเนี้ยสมมตินะพี่สี่คน
จะมาแคสเราเหรอ
แรงมากแรงมาก
พี่สี่คนจะมา
super cast มาก
cast หนังเรื่องสี่เจซ่าล่าหาผัวเนี่ย
ชื่อเป็นไงชื่อโอ้โห
ชื่อต้อง100 ล้านแหละที่ฟัง
ชื่อก็ไม่อยากเล่นแล้ว เอาเรื่องโอบกว่าจะมายืนตรง
ค่ะ
สนุกใช
นี้เราเกือบจะไม่เห็นแม่โอบนะคะเพราะว่าแม่โอบเกือบได้ตำแหน่งแอร์โฮสเตส
่ นั่นน่ะสิ
เนาะ
โอ้นางไปสอบได้
ตายแล้วอ่ะ
ทะยานอยากนะ
ทะยานอยาก
คือพอเรียน
ใช้คำว่าทะยานอยาก
ทะยานอยาก คือเป็นเด็กที่บ้านไม่ได้รวยเรารู้สึกว่าอาชีพไหนนะที่จะทำให้เราท่องเที่ยวและได้เงิน
อืม ค่ะ
แล้วตั้งแต่เด็กเวลาดูหมอดูเขาจะบอกว่าจะได้แต่งงานกับต่างชาติ
เออ
แล้วก็มีความรู้สึกว่า
ก็ได้นะสมิธก็ชื่อต่างชาติแล้วนะ
เออ
ความฝันหนูตอนนั้นคือชีคอาหรับนะพี่หนุ่มแม่ เราก็รู้สึกว่าแอร์เนี่ยแหละตอบโจทย์ไปสมัคร800คนเขาเอา2คนหนูได้ พอได้ปุ๊บหนูก็รู้สึกว่าเนี่ยความฝันในการเป็นเมียของชีคอาหรับหนูใกล้ละคือตอนนั้นใครเป็นแอร์อาหรับอิมิเรตอะ
มันใกล้เข้าไปเต็มที
เขาเวลาเขาให้ติปเขาไม่ให้เป็นเงินเขาให้เป็นทอง เราก็โอ๊ยเนี่ยแหละ ก็เลยไปลาออกจากการทำงานวันละ300ของตัวเอง ไปบอกพี่เก้งพี่สินที่ GTH ว่าหนูคงต้องลาออกเพราะว่าหนูได้เป็นแอร์
สะบัดบ๊อบด้วยสะบัดบ๊อบด้วย
แล้วพี่เขาบอกว่า พี่ไม่เห็นอนาคตโอปอที่นั่นพี่เห็นที่นี่
จบแกดับฝันฉันเลยอ่ะ
พี่มีหนังเรื่องนึงตอนนั้นคือเพื่อนสนิทอยากให้เล่นแล้วเราคิดในใจว่าถ้าผ่านไป10
เออเออ
ปี ย้อนกลับมามองนาทีเนี้ยจะเสียใจอะไรถ้าไม่ได้ท
เออ
หนูจะตอบว่าอะไร
ำหนูตอนนั้นตอบเร็วหนูเอาแวบแรกต้องเล่นหนังว่ะดีไม่ดีเรากลับไปเป็นแอร์ได้ตอนนั้นยังมีเวลา
เออเออเออ
ก็เลยเลือกมาหนัง
แต่ถ้าหนูไม่เล่นหนังหนูก็จะทิ้งมันไปแล้วหนูก็จะมานั่งเสียดาย
แต่ป่านนี้หนูอาจจะร่ำรวยอยู่ที่
อาจจะเป็น จะบอกว่าโอบของเรากำลังจะ
ใช่
go inter ค่ะคุณแม่
ใช่แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กัน
โอเค
เย็นค่ะเย็น
ผู้หญิงทำมาหากิน
มาคุยกันต่อเมื่อกี้คุยค้างไว้
มามา ไม่ ใช่ค่ะ
ว่าบอกว่าโอบของเรากำลังจะ
ค่ะ
go inter คืออะไรจ๊
Go Inter
ไม่ได้มีผลงานเพลงอะไรกับใคร
ะ
Go Inter คือ
คือสบู่
สบู่
เรามีสบู่2ตัวก็คือสบู่สีม่วงเนี่ยนะคะเป็นสบู่กาแฟไว้ขัดตัวสบู่สีเหลืองเนี่ยเป็นสบู่น้ำผึ้งไว้ล้างหน้าแล้วก็ตัวมาสกับมอยก็คือตั้งแต่ปอตเริ่ม
ค่ะ อ่า อ๋อ
มากันเลยนะ
มาสกับมอยเจอไรเซอร์
อย่าพูดสั้นใช่นะ
คุณแม่
พูดสั้นๆแล้วแม่ใส่
เราก็ลืมตัวคือพอเริ่มจะทำ Product เนี่ยสิ่งที่ปอกังวลที่สุดคือความน่าเชื่อถือพอมันเสร็จกว่าจะเสร็จสิ้นเป็นชิ้นงานเนี่ยปอไปที่กระทรวงพาณิชย์
อืม
กระทรวงพาณิชย์ก็คือDITP เพื่อให้เขามาดูซิไปดูโรงงานเราไปดูการทำงานเราไปดูความตั้งใจเรา
อืม
ว่ามันผ่านมาตรฐานคุณไหม
อืม
เราได้รับเลือกเป็น1 ใน 10 ของ Top Thai Brand
อืม
แบรนด์ที่น่าเชื่อถือของประเทศเนี่ยเพื่อที่จะไปกับกระทรวงพาณิชย์ในการที่จะไปออกบูธ
ค่ะ
โรดโชว์
ตามประเทศต่างๆไปโรดโชว์แล้วก็เป็นหนึ่งใน
โรดโชว์ค่ะ
product ที่ส่งออกโดยกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เคยเห็นแม่โอบไปลาวแล้วไปที่ไหนอีกบ้าง
ใช่ค่ะ ไปเราเตรียมกำลังเตรียมไปจีน
ไปจีน
อ๋อ
ค่ะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ว่าจะ go inter
นี่ไง
ค่ะ
ใช่ใช่
คุณแม่ย้อนไปนิดนึงจากร้านกาแฟทำไมมาเป็นอบโซฟได้อะคะ
คือพอเราทำร้านกาแฟมันชอบมีคนมาขอกากกาแฟเขาบอกไปขัดตัว
เออ
ทีนี้เราได้กากกาแฟเยอะมากเราก็เลยลองมาขัดตัวดูวิมันเนียนปรึกษาสามีซึ่งเป็นหมอผิวหนังนะคะ
เออ
พี่โอ๊คเราอยากต่อยอดไอ้กากกาแฟเอาไปขัดตัวได้ไหมคือตอนแรกคิดจะทำใช้เองเพราะว่าเรามีกากกาแฟเยอะมากพี่โอ๊คบอกว่ากากกาแฟจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ค่อยดีคือถ้าสมมติคนผิวบางๆใช้กากกาแฟขัดเนี่ยผิวมันจะเปิง
อืม
มัน
มาก
มันหยาบนะมัน
ค่อนข้างทราย
มัน
หยาบ
มันหย
หยาบ
แล้วแส
าบ
อ๋อมันหยาบ
แล้วก็
บ
ไป
ถ้าเราเก็บกากกาแฟไว้เดี๋ยวเป็นราอีกใดๆ
อ่า
สุดท้ายเราก็เลยเอาไปต่อยอดจริงๆด้วยการเข้าห้องแลบเลยค่ะเปลี่ยนจากกากกาแฟอบโซฟของเราใช้เป็นเมล็ดอาราบิก้าบด
โอ้โห
เป็นอาราบิก้าจริงๆแล้วก็มาบด แล้วก็เอามาทำเป็นเม็ดสครับกลมมนเพื่อให้มัน
โอ้
มันไม่บาดไม่บาดผิว
ไม่บาดตัว ใช่นี่คือสบู่กาแฟคือเราคิดไว้หมดว่ามันต้องเป็นก้อนกลมในการจับ
โอ้
ขอชมหน่อยได้ไหม
และในทุกก้อนก็จะแถมใย
เฮ้ย ต้องมีอัน
อ๋อ
ซิลิโคน
นี้เพื่อที่จะได้
ใหญ่ไง อุ้ยรสอ่ะ
อ๋อใส่เข้าไปข้างใน
โอ้ย
ใส่เข้าไปข้างใน
เฮ้ยกลิ่นกาแฟออกมาถึงนี่เลย
โอ
กินกาแฟ
อ่ะ
้
คือ
กลิ่น
มันแบบเราไม่สามารถบอกได้แต่ส่วนผสมเราใช้ของแพงหมดเลยอ่ะคือถ้าในทุกวันที่คุณอยากขัดคุณเป็นอย่างนี้ได้
อ๋อ
เออ
แล้วเสร็จเราก็แขวนไว้
อ๋อ
เอ
คือ
อุ้ยรสอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
พอเริ่มขายปุ๊บ feedback มันดี
เริ่มจริงจังแล้ว
เริ่มจริงจังอ่ะไปกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์การันตีแล้วว่าของเราดีจริงๆ
อ๋อ
หลังจากนั้นเราใช้วิธี walk in เข้าหาคู่ค้าของเราเริ่มจาก
ค่ะ
Eve and Boy
อืม
แล้วไปวัตสัน
อืม
อืม
ไปท็อปส์ไปบิ๊กซีแล้วก็เซเว่นบางคนบอกว่าการเป็นดาราการมีชื่อเสียงมันทำธุรกิจง่ายมันไม่จริงเลยอะ
มันไม่จริงเลย
คือแค่เราเดินเข้าไปเขาตราหน้าเราว่าเราไม่ใช่ตัวจริง
อืม
ปอจะต้องไปนั่งอธิบายว่าสบู่นี้ตั้งแต่หน้ากล่องเนี่ยเราออกแบบเอง
อืม
เออ
ลูกเราอยู่หน้ากล่องเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เราคือเจ้าของที่พัฒนา Product ขึ้นมาเอง
อืม
ค่ะ
เราต้อง กว่าที่จะไปบอกให้ EVEANDBOY เขารับซื้อของเรา
เข้าใจออกแบบ
กว่าที่วัตสันจะมันไม่ง่ายเลย
ยากไหม ใช่ไหม
เราต้องพิสูจน์ด้วยยอดขายตลอดอะค่ะว่ายอดขายเราได้เราเกิดการซื้อซ้ำอย่างเราขายมา2 ปี ตอนนี้มันอยู่ตัวตรงที่ว่าลูกค้าเก่าเรากลับมาซื้อหมด ปีที่ผ่านมาสบู่สครับกาแฟของเราได้รางวัลสบู่ อาบน้ำที่ดีที่สุดจากคลีโอ
โอ้
Beauty Hall of Fame
ครีโอเชียว
ปรบมือสิ
ต้องดีใจมากนะ
นะ
แล้วก็สบู่น้ำผึ้งก็ได้รางวัลสบู่ล้างหน้าที่ดีที่สุด
อุ้ย
ซึ่งเราไม่เคยคิดจะซื้อรางวัลหรืออะไรก็ตามอันนี้มันมีการส่ง
อ๋อ
เขาให้มา
เข้าไปแล้วมันได้จริงๆ
ค่ะ
จริงๆหลายคนอาจจะบอกว่าใช่สิเป็นดารามีเงินมีทองมาก่อนจริงๆแม่โอบเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
เออ
น้องโอบอะนะ
ใช่
พี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่ดูแลหมดเลย
คือปอไม่มีต้นทุนชีวิตเลยนะ
ชื่นใจ
คือถ้าถามว่าสวยไหมสวยไหม <laughs> ขอบคุณตัวเองไม่สวยแล้วก็ไม่รวย
ไม่รวย
เออ
สิ่งหนึ่งที่คิดได้ตอนนั้นคือ อยากช่วยพ่อแม่ตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่เราไม่ใช่คนรวยเลยอ่ะเป็นคนทำมาหากินที่มีลูกติดติดกัน3
ค่ะ
คน ดังนั้นเราจะทำยังไงให้พ่อแม่เรามีความสุขได้
อืม
เรียนให้เก่ง เวลาที่แม่ไปโรงเรียนแล้วครูชมว่าลูกเรียนเก่ง หรือการที่ลูกเป็นหัวหน้าห้องแล้วได้ถือพานเราเห็นแววตาเขาเรารู้เลยว่านั่นคือสิ่งที่แบบมันตอบแทนความเหนื่อยในชีวิตเขาอะไม่ใช่เด็กเรียนเก่ง
อืม ตั้งใจใช่ไหม
ด้วยนะตั้งใจมาก
ทำยังไงอ่ะ
ถ้าเพื่อนเขาไปเล่นอะไรกันเราเล่นด้วยแต่ในหัวเราทวนแล้วว่าการบ้านเราคืออะไร
เฮ้ย
พรุ่งนี้เราเรียนอะไร
เด็กๆควรฟังนะลูกนะ
เราอ่านหนังสือตลอดอย่างตอนเรียนม.ปลายอย่างเงี้ยเราต้องเอ็นให้ติดอ่ะเพราะเราไม่มีเงินเรียนมหาลัยหรอกนะแล้วเราก็ไม่มีเงินเรียนพิเศษด้วยเราเรียนเองกลับไปบ้านอ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จปุ๊บทวนในหัวสอนตัวเองระหว่างรอขึ้นรถเมล์ทวนศัพท์ทวนศัพท์ทำทุกอย่างให้ได้อ่ะ
ค่ะ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เพื่อให้ยังไงก็ได้ให้เอ็นให้ติด
ก็จนได้มา
มันได้มาด้วยการลงทุนลงแรงของเราอ่ะเพราะฉะนั้นมันภูมิใจมากกว่าการมีต้นทุนให้ด้วยซ้ำ
จนได้มา ใช่ค่ะ ไม่มีต้นทุนเลย
หนูได้เกียรตินิยมด้วยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะ
เกลียด
เกียรตินิยมจุฬาเลยนะ
แค่รู้สึกว่าชีวิตมันต้องเอาดีให้ได้อะ
แต่ไม่คิดว่าถึงจะต้องได้เกียรตินิยมไม่ต้อง
ใช่แค่รู้สึกว่ามันต้องให้ได้ที่สุดเท่าที่เราทำได้
อ่า
คือถ้าได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าหนูไม่ได้พยายามให้มากที่สุดหนูจะรู้สึกผิด
อืม
พอได้เกียรตินิยมเราเห็นหน้าพ่อแม่เราละว่าเขาภูมิใจ
อืม
คือโจทย์ตอนเด็ก
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจมากโจทย์ตอนเด็กไม่ได้เคยคิดเลยว่าอยากทำอาชีพอะไรแค่รู้สึกว่าต้องได้ดีให้พ่อแม่ภูมิใจนั่นคือโจทย์หลัก
อันนั้นคือภูมิใจในเรื่องเรียนแต่ถ้าภูมิใจในเรื่องของอาชีพที่เราสามารถดูแลครอบครัวได้
ค่ะ
อืม
ภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจมากคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้อย่างเราความรู้สึกตอนนี้คือได้ไปส่งลูกรับลูก
ค่ะค่ะ
ได้อยู่กับลูกกระเตงลูกไปได้ทุกที่เพราะมันเกิดจากธุรกิจเราที่มันเราทำมาตั้งแต่9 ปี10 กว่าปีที่แล้ว
เหมือนเราเริ่มต้นไปพร้อมๆกันวางแผน
เรา plan หมด เรารู้ว่าเบื้องหน้ามันเป็นอย่างนี้แหละวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อยากทำเบื้องหน้าแล้วมีอะไรรองรับเราไหมเราเลือกธุรกิจจากสิ่งที่เราชอบทั้งหมด
ยอมทิ้งงานทิ้งการทิ้งเงินนะเพื่อที่จะมา
อืม
ทำงา
ดูแลลูกอ่ะ
แล้ว
นน้ำตาไหลอัดรายการเช้าด้วยกัน
คิดถึงลูกเหรอ
ทำรายการกับพี่หนุ่มแหม่มจนตอนหลังบอกพี่หนุ่มปอทนไม่ได้
พี่นวลจะเป็นอะไรไหมคะถ้าปอจะไม่ทำรายการแล้ว
โอ
ปอคิด
พี่นวล้จะลำบากไหมคะดูถามฉันสิแล้วฉันบอกฉันไม่มีลูก
ถึงลูก
ไม่ได้ยินเสียงเขาอย่างนี้แล้วซึมไหม
ฉันบอกว่าปอเราตัดสินใจเลย พี่เอาตามหนูเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้มีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูลุยเลยแล้วเราก็เลยตัดสิน้ใจขอลาออก
อ๋อ โอ โห
แล้วก็ได้เหตุผลก็คือบอกน้องปอบอกว่าหนูต้องการไปส่งแล้วก็ไปรับลูกช่วงนั้นเนี่ยมันสั้นมากพี่หนูแม่ม
ใช่
ช่วงในการ
เพราะฉะนั้นปอต้องได้ทำ
ช่วงที่เขายังเด็กอะนะมันสั้นนิดเดียว
ช่วงเขายังเด็กเราก็ เราการที่ต้องขับรถออกจากบ้านตั้งแต่ลูกยังไม่ตื่นแล้วกลับมาแล้วลูกไม่อยู่บ้านนะเราโอ้เราแม่ลูกอ่อนเนอะตอนนั้นเน
โอ้ จ้า
และสงสารนางจะร้องไห้ทุกวันทำรายการเราต้องตื่นแต่เช้า
อะ ตอนนั้นนั่งเหม่อลูกทำอะไรลูกกินอะไร
ตอนนี้สมใจไหมจ๊ะ
ตอนนี้มีความสุขมากก็คืออยู่กับลูกตลอด
สมใจ
ดิฉันน่ารักลูกคุณมากฉันน่ะแอบส่องไอจีตลอดรักเขาดิฉันอยากมีมั่งแต่ไม่ทันแล้ว
ลูกเป็นหลัก อยากฝากอยากเอาอลินไปเลี้ยงได้นางชอบเต้น
โอ้โห ชอบมากเลยคุณขาแต่
นางชอบเต้นนางเซิงไม่พักตอนนี้
ผู้ชายก็ใช่ธรรมดาชอบร้องเพลง่
ใช ผู้ชายจะเหมือนพ่อมาก
หนูสอนยังไงอะหนูสอนเขายังไงอะ
แล้ว
เออ
ถ้าใครได้ตามอินสตาแกรมของแม่โอบแล้วแล้วก็จะต้องหลงรักน้องอลินน้องอลันไม่แพ้เจ๊หายเลยล่ะค่ะ เพราะครอบครัวนี้เขาสอนลูกดีมากๆเลย และเขามีเคล็ดลับการเลี้ยงลูกยังไงให้สดใสน่ารักน่าหลงขนาดนี้ เดี๋ยวมาฟังแม่โอบกันนะคะ
เราใช้วิธีอ่านหนังสือเรื่องการเลี้ยงลูกน้อยมากเราใช้สัญชาตญาณ
โอ้โอ้
สัญชาตญาณ
เราเชื่อว่าพ่อแม่เราตอนเด็กก็เลี้ยงเราเป็นคนออกมาได้ไม่ต้องไปฟังคนอื่นมาก
โอ้ โอ้โอ้
เพราะว่าเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ลูกเราไม่ได้มีคู่มือออกมาว่าให้เลี้ยงยังไงเราใกล้ชิดลูกเราต้องรู้ว่าลูกเราเป็นยังไง
ใช่ใช่
เราใกล้ชิดแล้วเราก็อย่างอลันต้องเป็นคนที่คอยสนับสนุนให้เขากล้าแต่อลินต้องเป็นคนบอกว่าหยุดก่อนลูกพอก่อนลูก
อ่าอ่า
มันไม่มีหนังสือเล่มไหนมาบอกเราได้หรอกเราต้องอยู่กับเขาเราใช้สัญชาตญาณเราเวลาปอพูดกับลูกกับพี่โอ๊คจะบอกแต่แรกคือเนื่องจากสามีเป็นหมอเขาก็จะมี paper มาบอกเราบ้างเช่น
โอ้โอ้โอ้
วิจัยบอกว่าห้ามพูดติงตองกับลูก
อ่า
เช่นไอ้เจ้าไปเจ้าได้อย่างเงี้ย
ได้ไหมได้ไหม
ลูกก็จะเป็นเด็กพูดจาอย่างเงี้ยไปจนโต
อ๋อเหรอห้ามห้าม
จริง
เฮ้ย
อย่างสมมติกินข้าวอ่ะอ้ำอ้ำเงี้ยหนูพูดไม่เอา
อันนี้ กินข้าวลูกอ้ามอย่างนี้ได้แต่แบบอาจจะมากินไหนได้จ้ะ
เฮ้ย
อ๋อไม่เอาอ๋อไม่
แสดงว่าพี่
เออ
มีหน้าลูกพี่ตอนนี้24แล้วมันยัง เพราะเราเล่นกับลูกเกินไป
เราเขาบอกว่า
จริงเหรอ เล่นได้
เล่นได้แต่ว่าให้พูดชัดๆ
พี่ก็มีลูกสองคนเหมือนกันน้องปอ
เขารู้แล้ว
ให้พี่สุเกินก่อนคุณแม่
เด็กสองคนก็มีความแตกต่างแต่ว่ายังไงก็เป็นผู้ชายเหมือนกันแต่อย่างของปอก็เป็น
หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชา
ชาย
ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อายุ
เหมือนใครเหมือนใครเหมือนใครอย่าให้ทายเลยว่าอารินเหมือน
โอ้โห
คืออลินน่ะนิสัยเหมือนแม่มากแต่หน้าเขาเหมือนพ่อ
แม่
เออ
แล้วเขาก็จะรักพ่อมากอลินรันเขาจะรักพ่อถ้าให้เปรียบเทียบอะไรขึ้นมาเช่นตั้งชื่อวันนี้เปลี่ยนชื่อดีกว่าพ่อชื่อแอนเจิ
โอ
ลห้นูชื่อเพอร์เฟกอลินเรียกตัวเองแม่เป็นตู้เย็นนะ
อ่า อ่า
ส่วนอารันก็จะครับ
คุณแม่ครับ
แต่ลูกพูดเพราะมา
ครับ
ก
เราพูดให้เขาฟังคือเขาเด็กจนเกินกว่าจะสอนอะไรเราเข้าใจแต่เขาจะใช้วิธีเลียนแบบเราถ้าเรา
เออ
เพราะฉะนั้นเราอยากให้เขาเป็นแบบไหนเราทำเพราะฉะนั้นเราต้องอดกลั้นในบางอย่างที่เราอยากทำ
พูดแบบนั้นเขาจะเป็นอย่างนั้น ใช่ ใช่ ใช่บางทีปอเห็นอลันอยู่ดีอลันพูดว่าตายแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าพอโทรศัพท์กับเพื่อนแล้วบอกตายแล้ว แล้วลูกชายเลียนแบบตกใจมากหลังจากนั้นระวังมากระวังมากเราเคยคิดจะตีลูกเหมือนกันนะเช่นอลินตีน้องอย่างเงี้ยเราก็จะบอกอลินมือไหนตีน้องแม่ตี
อ๋อ
แล้วลูกร้องไห้ แล้วเราสักพักอลินจะดูไบโพล่านิดนึงตีน้องไม่ใช่ไหม
เขาจะรู้ตัวนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้ทำผิดแล้ว
ไม่ได้บางทีเหมือนเขาเถียงตัวเองไม่ใช่ไหม เนี่ย
แย่จริงๆเลยอ่ะ
เราก็รู้สึกว่าลูก
ฉันชอบบ้านคุณ
ฉันผิด เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ตีเราไม่อยากให้ลูกเราเป็นคนที่ในอนาคตสมมติทะเลาะกับแฟนแล้วเสียงดังแล้วตี
เออ
เขาจะแยกอารมณ์ไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูก
แล้วคาม แยกเราไม่ถูก ใช้วิธีคุย
คุณแม่ตามไอจีเพิ่ง 4 ขวบเขามีการแบบว่าทอล์กโชว์กันแล้วอะ
ค่ะ เขาเล่นมุกเขา
นัดมุกนัดมุก
นัดมุก
เล่นมุก
นัดมุก
กันแล้วอะ
เขาเล่นกันเองด้วยนะ
แล้วเขาไปจำมาจากไหนอะ
เขานัดยังไงเขาไปนัดยังไง
วันนี้เราบอกว่าเดี๋ยววันนี้เพื่อนแม่มาบ้านนะลูก
เออเออเออ
เดี๋ยวเราลงมาเล่นกับเพื่อนแม่กัน
เออเออเออ
แล้วพอเพื่อนแม่มานั่งปุ๊บเขาก็จะไปแอบอยู่หลังเสาแล้วก็
เออ
มาดวลไมค์กันดวลมุกอะทีละคนทีละคนซึ่งเขาไปจำมุกกันมาเอง
เออ
ทำไมคุกกี้ถึงได้ไปหาหมอละเพราะเขารู้สึกกระลุบกระหลบ
สำหรับเด็ก4 ขวบเขารู้สึกว่ามันตลกมากแต่ผู้ใหญ่คือแบบอะไรวะ
อะไรเอออะไร
อะไรวะคุยกับพี่โอ๊คแล้วว่าลูกเราวางแผนแค่ว่าให้เขาเป็นคนที่สติปัญญา เหมือนกับร่างกายสติปัญญาจิตใจแข็งแรงพอ
อืม
คือแยกผิดชอบชั่วดีให้ได้
อืม
รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรรักตัวเองมากๆส่วนจะทำอาชีพอะไรอยากเรียนไปถึงไหนแล้วแต่เลยอะเพราะว่าแต่ละคนเราก็คือเราลูกก็คือลูก
อืม
อืม
เราไม่ plan เลยว่าลูกจะต้องเรียนให้เก่ง
อืม
จบไปเป็นอะไรแค่ให้เขามีความสุขอยู่ในสังคมให้ได้เราโอเค
อืม
แล้วเวลาให้สามีล่ะ
สุดยอดสุดยอด
เวลา
ดูยุ่งไปหมดเลยนะ
ใครดูแลใครมากกว่ากัน
เออ
คือต้องยอมรับเลยว่าสมิธดูแลดิฉันมากๆ
นี่พี่โอ๊คทำกับข้าว
เคยทำ
จริงเห
เออ
กับข้าว
รอ
ถูกใช่พี่โอ๊คทำกับข้าวชวนเมียออกกำลังกายดูแล ทั้งหมด
เมียคือทำหน้าที่นอนตอนกลางวันเพราะว่าเช้าเหนื่อย อย่างเราทำกับข้าวพี่โอ๊คเต็มที่ก็คือทำข้าวต้มขาวแล้วเราก็เฉาะไข่เค็มผักดองไข่เจียวแค่นั้นน่ะสมิธตื่นมาอบเป็นข้าวหุงแซลมอนทำสตูทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆเขาก็ดูแลช่วยเหลือเรา
เออ อ๋อ
ก็ดูแลกันไปมานั่นแหละแล้วแต่จังหวะใช่ป่ะแล้วแต่จังหวะ
ดูแลกันใช่ค่ะ
อยากให้โอบให้กำลังใจแม่ๆทุกๆคนหน่อย
คือปอชอบชื่อรายการผู้หญิงทำมาหากินมากคือ
นะ
ค่ะ
จริงๆแล้วผู้หญิงเราในบทบาทตอนนี้ ปอเชื่อว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ได้
อืม
เกิดเป็นคนทั้งทีอ่ะ
อืม
อย่าไปแคร์เลยว่าทำเรื่องเพศอะไร
อืม
เกิดเป็นคนทั้งทีรู้ให้ได้ว่าตัวเองชอบอะไร ชาตินี้ฝันว่าอยากเห็นตัวเองยืนอยู่ในจุดไหนผลักดันตัวเองไปให้ได้การทำมาหากินเป็นเรื่องสนุกสำหรับปอ
อืม
ปอไม่มีต้นทุนมาเลยทุกอย่างสร้างมาด้วยสองมือถ้าใครยังมีความฝันอยู่ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่หรือทำอะไรอยู่ลุกขึ้นมายังทันเริ่มจากเล็กๆใกล้ๆตัวอย่างน้อยมันคือความภาคภูมิใจเมื่อวันที่เราแก่ไปแล้วมองกลับมาแล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันดูแลตัวเองได้ดีที่สุด
ด้วยตัวเอง
จริง
แค่นั้นเลย
ชอบไหมมีกำลังใจเนาะกำลังใจทำอาหารกินต่อวันนี้ขอบคุณแม่โอบค่ะและโอบโจ๊กค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นแขกที่รอคอยเป็นแขกที่รอคอยมีคำคมไหมคะ
ที่สุด มีค่ะอยากจะบอกว่างานหนักไม่เคยฆ่าใครแต่ถ้ามึงแอบมีแฟนใหม่กูนี่ไงจะฆ่ามึง
คำคมดีมากคำคมดีมาก
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงตรงทางช่องวัน31นะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ